ลัคนาเมถุน เดือนนี้ของชาวลัคนาเมถุนมีเรื่องให้จ่ายเงินให้ปวดหัวกับคนข้างกาย มีแต่คนเอาปัญหาหนักอกหนักใจมาให้ รวมถึงเจอเรื่องไม่ดี มีแต่คนคิดร้าย คิดไม่ดีกับเราทำคุณคนไม่ขึ้น แต่แต่ยังพอมีทางอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและอุทิศให้เขา โดยการกรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ ให้หาต้นไม้ใหญ่นะครับ จำเป็นต้องต้นไม้ใหญ่อย่างเดียว และหลังจากนั้นไปขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิม พ่อพระพิฆเนศหรือพระแม่อุมาที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ไปขอตามสถานที่ตามวัด หรือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเขาเปิดให้กราบไหว้ ขอพรจากพวกท่าน ผมอยากให้ตั้งใจนะครับ ให้ท่านเมตตา ขอให้ถูกหวยงวด สิบหก ที่จะถึงนี้ ชาวลัคนาเมถุนจะได้ติดไม้ติดมือมาบ้างครับ เลขของชาวลัคนาเมถุนได้แก่เลข สี่ ห้า หก ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ